หนูไปโรงเรียนวันแรกตั้งใจเรียนนะลูก ระวังหลงทางนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอาน่าวุ้นเส้นอยู่ไปนานๆเดี๋ยวก็ชินทางเองนะลูก โชคดีนะลูก
หนูไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะพ่อ
นักเรียนค่ะวันนี้คุณครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำให้รู้จักหนึ่งคนนะคะนะครูก็อยากจะให้เพื่อนใหม่ของเราเนี่ยแนะนำให้นักเรียนรู้จักนะคะ ว่าเขาชื่ออะไรมาจากไหนนะคะ แนะนำตัวหน่อยลูกนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคน ดิฉันชื่อเด็กหญิงนวลแพรสุขสมัครค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่าวุ้นเส้นค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยนะคะ น่ารักมากเลย
วุ้นเส้น วุ้นเส้น จะกลับบ้านเหรอ
จ้าจะกลับแล้ว กลัวหลงอยู่เหมือนกัน
อ้าว แล้วบ้านวุ้นเส้นอยู่ไหนล่ะ
บ้านเราอยู่หมู่บ้านศรีเทพไทยนี่เอง
อ๋อ ทางเดียวกันเลย งั้นกลับบ้านด้วยกันนะ
ได้จ้ะ
ไปเลยปะ
และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของมิตรภาพแห่งเมืองบางสมัครของฉัน
เธอเพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ พ่อแม่เราย้ายมาทำโรงงานที่นี่ แต่เรายังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับที่นี่มากนักหรอกนะ
ถ้างั้นเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเอาไหม
บางสมัครชื่อนี้นั้นขนานนามมาจากความกล้าหาญสมานสามัคคีของคนในชุมชนเล็กๆที่มีความรักชาติ ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้เดินทัพเตรียมกู้เอกราชคืนจากพม่า โดยมีชาวบ้านจำนวนมากที่มีความรักชาติอาสาสมัครไปร่วมทำสงคราม จากวันนั้นจนถึงวันนี้จึงเรียกชื่อชุมชนแห่งนี้ตามความเสียสละว่า บางสมัครสำหรับเทศบาลตำบลบางสมัครมีพื้นที่ปกครองดูแลทั้งหมดจำนวน 9 หมู่บ้าน สำหรับอาณาเขตติดต่อนั้น ทิศเหนือติดต่อกับตำบลพิมพา ทิศใต้ติดต่อกับตำบลบางเกลือ ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลบางวัว ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลหอมศีล ชุมชนบางสมัครของเรานั้นอยู่ในความดูแลของเทศบาลตำบลบางสมัคร เดิมมีฐานะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลบางสมัคร และต่อมากระทรวงมหาดไทยได้พิจารณาเห็นว่า องค์การบริหารส่วนตำบลบางสมัครมีสภาพเหมาะสม จึงจัดตั้งเป็นเทศบาลตำบลบางสมัคร ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 12 กันยายน 2554 โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 30 กันยายน 2554 เป็นต้นไป และเพื่อก้าวไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน จึงจำเป็นต้องอาศัยการบริหารจัดการด้วยมืออาชีพ พร้อมด้วยทีมงานคุณภาพ โดยมีผู้นำในการบริหารคือ นายไพรัตน์ เกตมะยูน นายกเทศมนตรีตำบลบางสมัคร นายยงยุทธ เกตมะยูน รองนายกเทศมนตรีตำบลบางสมัคร นายนิวัฒน์ หมื่นอนันต์ รองนายกเทศมนตรีตำบลบางสมัคร นางสุนี เกตมะยูน เลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลบางสมัคร นายประยุทธ์เงินทอง ที่ปรึกษานายกเทศมนตรีตำบลบางสมัคร
กับผมนายไพรัตน์ เกตมยูร นายกเทศมนตรีตำบลบางสมัคร ได้กำหนดนโยบายการบริหารงาน โดยคำนึงถึงกรอบอำนาจหน้าที่ตามพระราชบัญญัติเทศบาล พระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอน การกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นโยบายของรัฐบาล กระทรวงมหาดไทย และกรอบยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดฉะเชิงเทรารวมตลอดถึงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเขตเทศบาลตำบลบางสมัคร เพื่อให้เกิดการพัฒนาและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
นอกจากนี้ยังประกอบด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางสมัคร ซึ่งเป็นผู้ควบคุมการปฏิบัติงานของนายกเทศมนตรีตำบลบางสมัคร ให้เป็นไปตามกฎหมาย นโยบาย แผนพัฒนาเทศบาล ข้อบัญญัติ ระเบียบ และข้อบังคับของทางราชการได้แก่ นายสุรพล แบนมาก ประธานสภาเทศบาลตำบลบางสมัคร นายสมยศ พุ่มโพทอง รองประธานสภาเทศบาลตำบลบางสมัคร นายภูเบศร วัฒนธนโรจน์ เลขานุการสภาเทศบาลตำบลบางสมัคร และสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบางสมัครประกอบด้วย สมาชิกสภาเทศบาลเขต1ดังนี้ นายวิวัฒน์ หลังฟัก นายมาโนช หมอกกลั่น นางสาวสายพิน ด้วงเกิด นายสามารถ เมฆมาก สมาชิกสภาเทศบาลเขต2ดังนี้ นายชนะการ เกตมยูร นายชาติชาย มั่นคง นายพจนาถ สิงห์สู่ถ้ำ นายเจเร ขุนทอง นางสมพร เชยเปลี่ยนวง ซึ่งทั้งหมดนี้พร้อมร่วมแรงร่วมใจกันทำงานภายใต้วิสัยทัศน์ ชุมชนเข้มแข็ง สาธารณูปโภคพร้อมพรั่ง แหล่งเศรษฐกิจเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม สิ่งแวดล้อมไร้มลพิษ สำหรับการบริหารงานของเทศบาลตำบลบางสมัครนั้น แบ่งออกเป็นหน่วยงานย่อยทั้งหมด 6 กอง นำทีมการบริหารงานโดยท่านปลัดอำนาจกสิผล ปลัดเทศบาลตำบลบางสมัคร และท่านรองมนูน้ำเหนือ รองปลัดเทศบาลตำบลบางสมัคร ที่พร้อมร่วมขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้า สำนักปลัดนำทีมการบริหารงานโดยนางจิรนันท์สุวรรณห้อย หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล หลากหลายภารกิจหน้าที่ของสำนักปลัดล้วนรังสรรค์ผลงานต่างๆขึ้น เพื่อให้ท้องถิ่นมีการพัฒนาในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการบริหารงานราชการทั่วไป งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ตลอดจนส่งเสริมกิจกรรมต่างๆ กองคลังเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนทุกส่วนงานในการทำโครงการต่างๆให้สำเร็จด้วยดี ภารกิจหน้าที่ของกองคลังได้แก่ จัดสรรงบประมาณรายรับรายจ่ายให้เป็นไปตามงบประมาณในแต่ละปี การจัดเก็บภาษีต่างๆ ค่าขยะมูลฝอย เพื่อนำรายได้นั้นจัดสรรกลับไปพัฒนาท้องถิ่น ให้มีความเจริญก้าวหน้าต่อไป นำทีมการบริหารงานโดยนางจินตนาศรีอุทยาน ผู้อำนวยการกองคลัง กองช่างเป็นหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบเกี่ยวกับการสำรวจออกแบบโครงสร้าง อาคารสถานที่ ให้มีความมั่นคงและได้รับมาตรฐาน รวมถึงงานวิศวกรรม งานสถาปัตยกรรม งานพัฒนาสาธารณูปโภคด้านต่างๆ มากมาย อาทิ ก่อสร้างบำรุงรักษาถนน สะพาน ไฟฟ้าส่องสว่างตามถนน และระบบสาธารณูปโภค ขุดลอกคูคลอง การตัดต่อ วางท่อ ขยายระบบประปาต่างๆ เพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัยแก่ประชาชน พร้อมทั้งปรับปรุงภูมิทัศน์ให้น่าอยู่ มีบรรยากาศที่สวยงามร่มรื่น นำทีมการบริหารงานโดย นายไพโรจน์ เครือวัน ผู้อำนวยการกองช่าง กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เป็นหน่วยงานที่มุ่งส่งเสริมสุขภาพพลานามัยที่ดีแก่ประชาชนชาวบางสมัคร นอกจากนี้ยังดูแลในส่วนของงานสุขอนามัย และรักษาสิ่งแวดล้อมต่างๆ จัดบริการรถเก็บขยะ พ่นหมอกป้องกันยุงลาย นำทีมการบริหารงานโดย นายรุ่งโรจน์ บุญประกอบ รักษาการผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม กองสวัสดิการสังคม เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่ร่วมแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน เพื่อการดำรงชีพและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของประชาชน อาทิ ดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการ นอกจากนี้ยังส่งเสริมกลุ่มอาชีพสตรี ให้มีรายได้เสริมมาจุนเจือครอบครัวอีกด้วย นำทีมการบริหารงานโดย นายพรสวรรค์ อุดมลาภ รักษาการผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม กองการศึกษาเป็นหน่วยงานที่ส่งเสริมและพัฒนากิจการศึกษาของนักเรียนในชุมชนควบคู่ไปกับการส่งเสริมอนุรักษ์ศาสนา และวัฒนธรรมอันดีงาม เช่น จัดศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ส่งเสริมอุปกรณ์การเรียนการสอนที่เหมาะสมกับพัฒนาการของเด็ก และจัดกิจกรรมอนุรักษ์ประเพณีดีงามต่างๆของไทย เช่น วันสงกรานต์ ลอยกระทง เป็นต้น นำทีมการบริหารงานโดย นางจิตติมา ขันทอง รักษาการผู้อำนวยการกองการศึกษา
ที่นี่ดีจังเลยนะ แล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างล่ะสมัคร
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปเที่ยวที่วัดบางสมัครแล้วกันนะ
ได้จ้ะ
ไป นี่ไงวัดบางสมัครที่เราอยากจะพาเธอมาเที่ยวไง แม่เราอะนะพาเรามาไหว้พระทุกอาทิตย์เลย
โอ้โหสวยจังเลยนะวัดบางสมัครเนี่ย
อืม
วัดบางสมัครถือว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวชุมชนบางสมัคร เป็นที่รู้จักของคนที่อื่นในนามของหลวงพ่อฟูเกจิชื่อดัง ซึ่งเป็นที่ศรัทธาและเคารพรักของชาวบางสมัครมาอย่างช้านาน
บางสมัครนี่น่าอยู่จริงๆเลยนะ
ใช่แล้ว บ้านเราอ่ะมีอะไรดีๆที่เธอยังไม่รู้อีกเยอะเลย
ดีจัง และเราก็ดีใจ ที่เราได้ย้ายมาอยู่ที่นี่นะ
แล้วก็ดีใจเหมือนกัน แถมยัง ภูมิใจอีกด้วย ที่ได้เกิดมาเป็นคนบางสมัคร
ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นพันธกิจที่เราภาคภูมิใจ ซึ่งผู้บริหารทุกท่านและบุคลากรทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อนำความก้าวหน้าและความผาสุกมาสู่พี่น้องประชาชนตำบลบางสมัคร เพื่อให้ตำบลบางสมัครก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำที่ไม่ใช่แค่เพียงวันนี้ แต่เพื่อความสุขอย่างยั่งยืนในอนาคตสืบไป